สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำตัว add dict กันต่อ ถึงตอนส่งค่ากลับมาที่ตัวนี้เอามาใช้งานละ มาเริ่มกันเลยครับ เราก็มารับค่าจากตัว dialog add word ที่เราทำไปนะครับ ใช้คำสั่งนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ชุดนี้ คือเราจะดูว่าไอตัวถ้า mb save data เนี่ยเป็น true หมายถึงว่าไม่มี error อะไร เราก็จะทำงานนะครับ คือจะเก็บค่าคำแปลไว้ แต่ถ้าเกิดเป็น error เราก็ไม่ทำอะไรกับมันข้ามไปนะครับ แล้วก็มา dispose ไอตัว dialog ตัวนี้ซะ โอเค ถ้าไม่ error ปุ๊บ เราก็เอาไอ้ค่า string meaning เนี่ยมาจากตัวนี้ที่ user ได้กรอกไว้นะครับ ไม่ว่าจะแก้ไขหรือว่าไม่แก้ไขก็ตามแต่หรือจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือตัว mstr meaning ตัวนี้ เห็นไหมครับ คือถ้าไม่ error เนี่ย เราจะให้ที่ user คีย์เข้าไปในตัว text box meaning ตัวนี้นะครับ dot text เก็บไว้ใน mstr meaning เราก็เอามาใช้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เช็คไว้ก่อนกัน error อีกทีหนึ่งว่าถ้า meaning เนี่ยไม่ได้เป็นค่าว่างนะ คือมีค่านะ ถ้าเป็นค่าว่างเราก็ไม่ทำอะไรกับมันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นค่าว่าง เราก็เอามาทำเอามาเช็คดูว่าถ้าเกิดตัว result data row เนี่ยของเราที่เอาไว้เก็บเป็น array ที่เอาไว้เก็บความหมายของของ word ของคำนะครับ ถ้าไม่เท่ากับ null แสดงว่าเขา edit คือมันมีค่าอยู่แล้ว เราก็ให้ตัวนี้เลย result data row นะแล้วก็ <coughs> ในตัว meaning เท่ากับ meaning คือความหมาย ให้ความหมายไปเลยนะครับว่าเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เคยมีอยู่ถูกไหมครับ เราก็ else เนี่ยไม่เคยมีอยู่ เราก็เพิ่มมาขึ้นมา ก็เป็น new row เห็นไหมครับไม่ได้เป็น array โทษทีครับผมลืมไปเป็น data set นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ เพิ่มเหมือนกับที่เคยบอกไปแล้วก่อนหน้านั้น ก็คือใช้ dsdict.table ตัวนี้เป็น data set นะครับ .table ก็กลายเป็น data table นะครับ ชื่อว่า dict ตัวนี้ new row นะครับ คือเพิ่มแถวใหม่เข้าไป แล้วก็ใส่ word เข้าไปเลย word ก็เท่ากับ selected word ก็คือ word ที่เราเลือกอยู่ว่าเป็นอะไร ถ้าเป็นคำใหม่นะครับ meaning ก็ใส่ meaning เข้าไปนะแล้วก็ต้องอย่าลืมต้อง add เข้าไปอีกที ด้วยคำนี้ ถ้าถ้าเราไม่ add ตัวนี้เข้าไปนะครับ คือถ้าเราไม่ใช้ตัว dataset ตัวนี้ dot row แล้วก็มา add result data row เข้าไป มันก็จะไม่มีแถวใหม่เพิ่มเข้ามาในนี้นะครับ เพราะไอการที่เราบอกว่าตัวนี้ new row คือเราเหมือนกับเอา schema มาใส่ใน data row อันใหม่ คือมันอยู่คนละที่กันนะครับสรุปง่ายๆคือ ถ้าจะทำชุดนี้เวลาจะ add row ใหม่เข้าไปเนี่ย ต้องอย่าลืมตรงนี้เข้าไปด้วยบรรทัดสุดท้ายนะครับคร่าวๆแค่นี้ก่อนอธิบายละเอียดแล้วเดี๋ยวมันจะยาวโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนฟังก์ชัน show meaning of word ตัวนี้โอเคลอง compile ดูเห็นไหมครับ ก็จะใช้ได้ละเหลือ error แค่ตัวเนี้ย show meaning of word เรามาเขียนกัน ก็ เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับ คือฟังก์ชันนี้ เราจะเอาไว้เรียก ตอนที่ user ไปดับเบิลคลิกหรือว่าไปเลือก select text select word ในในตัวนี้นะครับ tb story ตัวนี้ ว่าเขาต้องการที่จะให้แปลความหมายของคำคำไหนนะครับ ที่เราจะทำคือพอเขาเลือกปุ๊บเนี่ยมันอาจจะติดช่องว่างช่องว่างมาหัวท้ายบ้างอะไรอย่างนี้เราก็ตัดเลยนะเท่ากับ tb story selected text ตัวนี้คือ เอาไว้ บอกว่า เอา ข้อความ word ที่เฉพาะที่ user select นะครับ แล้วอันนี้ก็ตัดหัวตัดท้ายออก เก็บมาเป็นคำที่เขา select อะไรไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่า ในคำที่ select เนี่ยจุดประสงค์ของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นคำแปลเอาเป็นแค่เป็น word อย่างเดียวพอเราไม่อยากให้มันเป็น paragraph ยาวๆ นะครับ เราทำงานแค่นี้เพื่อที่จะให้รู้ว่า ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันทำงานยังไง เพื่อเอาไปต่อยอดต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บแค่ word เราก็เลยมาเช็คดูว่าใน word เนี่ย ตัวนี้เอาไว้เช็คดูว่ามันต้องไม่มี space bar นะผมก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาว่า boolean found space in word เป็น false คือทิ้งต่างว่าไม่มี space bar ก่อนนะครับ คราวนี้ เราก็ไปหา ก็คือเช็คดูว่า word ใช้คำนี้นะครับ index of อันนี้ก็คือ เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้หา ตัวอักษร ใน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  string ตัวนั้นว่ามีไหมว่ามีช่องว่างไหมนะครับ ถ้ามันมีเนี่ยมันก็จะมากกว่าศูนย์ ก็คือว่าจะไปเจอในตำแหน่งไหนไม่รู้ที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะให้ไอ้ found space in word เป็น true คือมีช่องว่างนะ นะครับ ถ้ามีช่องว่างเราก็ไม่แปล นะถือว่าตัวเนี้ย มันไม่ใช่ word นะ เราก็ไม่ทำอะไรกับมันก็จบ นะครับไอ้เราก็ตกตรงนี้เลย คืออันนี้ ใน if ตัวเนี้ย word เนี่ยต้องไม่เท่ากับ ค่าว่างๆ คือต้องมีค่านะครับ และต้องไม่มี space อยู่ในอยู่ใน word ที่เราจะแปลนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีปุ๊บเราให้ tb word text เท่ากับค่าว่าง คือไม่ได้แปลอะไร เราไม่ทำงาน เอาง่ายๆแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ไม่เจอช่องว่าง เราก็ไปตัด word เท่ากับ trim unwanted char นะครับตรงนี้แล้ว return กลับมาใส่ในนี้ คือตัดไอ้ อะไรที่ character ที่เราไม่ต้องการออกไปจำได้นะครับฟังก์ชันนี้ คือตัดพวกคอมมาพวก ขีดแล้วแต่ที่เราจะใส่เข้าไปว่าเราไม่เอาคำนั้น เพราะมันแปลไม่ได้นะครับ พอเราตัดเสร็จหมดแล้วปุ๊บเนี่ยมัน word เนี่ยต้องไม่เหลือค่าว่าง พอถ้าเกิดตัดหมดมันกลายเป็นค่าว่างก็แสดงว่ามันไม่ใช่ตัวอักษรที่แปลได้ มันก็มีแต่พวกค่าไอ้ขีดอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่ทำงานอะไร ก็เหมือนเดิมก็มาตก else ตัวนี้ก็ให้ tb word text เป็นค่าว่างนะครับ แต่ถ้าเกิดตัดตัวที่ไม่ต้องการแล้วมันไม่ใช่ค่าว่าง แสดงว่าโอเค มันเป็นตัวที่น่าจะแปลได้ละ เราก็ไปหาดู อันนี้ผมไม่อธิบายซ้ำนะครับ ไปดูในคลิปก่อนๆนั้น คือเป็นการใช้ primary key ในการหาว่าไอ้ word ตัวเนี้ยนะครับ อันเนี้ยอธิบายนิดหน่อยแล้วกัน ก็คือ primary key เรามีตัวเดียวก็คือเอ่อเป็นแค่ word เราก็เอา word เนี่ยมาใส่นี้ ส่วน result data row เนี่ยเอาไว้หาว่า หาดูว่าไอ้ word ตัวนี้มีอยู่ใน dataset ที่เราที่เราแปลความหมายเก็บไว้มีอยู่ไหม ถ้ามีอยู่ปุ๊บมันจะได้ตัวนี้กลับมานะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ dataset dict table นะครับ dot row dot find ตัวนี้ find ด้วย primary key นะครับ แล้วก็ออกมาว่าเจอไหม ถ้าถ้าไม่เจอปุ๊บแสดงว่าอ๋อมันยังไม่เคยมีความหมายอยู่นะ ก็ให้ tb word text ก็เป็นค่าว่างเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคุณก็แปลไม่ได้ต้องไป add ก่อน แต่ถ้าเกิดมันมีมันเจอแล้วปุ๊บเราก็ดึงค่าออกมาเลยว่า meaning เนี่ยต้องดูก่อนว่าไอตัว result data row เนี่ยแล้วก็ในคอลัมน์ meaning เนี่ยต้องไม่เป็นค่า null นะ ถ้าเป็น null ก็คือเราก็ให้ meaning เป็นค่าว่างก็ไม่มีอะไร แปลไม่ได้ไม่มีคำแปลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีปุ๊บเราก็ดึงออกมาเห็นไหมครับ ใช้ตัวนี้เนื่องจากไอ้ result data row แล้วก็คำสั่งเนี่ยมันจะเป็น object นะครับ ถ้าเราจะเอามาใส่ในในในตัว string ซึ่ง meaning เราคือตัวแปร string เราต้องใช้คำสั่งตัวนี้ convert to string นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ try catch ไว้ เพราะผมรู้ว่าไอ้ตัว meaning เนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็น null เนี่ยมันต้องเป็น string แน่นอน ผมเลยทำแบบนี้ได้โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรหรือเรากลัวจะพลาดเนี่ยเราต้องใช้คำสั่งนี้ทิ้งไว้นี่นะครับผมทำให้ดู try catch ตัวนี้โอเคนะครับ catch error ไว้อย่างนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ catch ทิ้งไว้ว่า ถ้าเกิดเป็น error ปุ๊บจะให้ meaning เป็นค่าว่างหรือจะให้ meaning เป็นอะไรก็แล้วแต่อ่าเอาแล้วแต่อะไรแล้วแต่คุณนะครับ แบบนี้ แต่อันนี้ผมมั่นใจว่ามันต้องเป็นตัว string อยู่แล้ว ผมเลยใช้ convert to string ได้เลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ปุ๊บ meaning ละ เราก็ให้ tb word text เท่ากับตัว word ของมัน สมมติ word มันก็คือ hello เราก็จะเป็น hello นะครับ บวกด้วย colon แล้วก็วรรคนิดหนึ่งแล้วก็ตามด้วยความหมายมัน โอเคนะครับอย่างนี้แล้วก็เอามาใส่ tb word text ก็คือตัวนี้นะครับ คือให้เขาเห็นคำแปลโอเคนะครับ compile เรียบร้อย คราวนี้ถ้าเรา save dict เก็บไว้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ double click แล้วเห็นตัวแปรได้เลย ถ้าเรา add ตัวแปรเข้าไป เอ๊ะ โทษครับ add ความหมายเข้าไปละ เนื่องจากฟังก์ชันนี้มันมาเรียกใช้ตรงตัว add dict ด้วยนะครับ เราก็จะสามารถดูผลลัพธ์ได้เลยตรงนี้นะครับนะครับ มันเชื่อมกัน เราเขียนครั้งเดียวก็ใช้ได้หลายจุด คือตัวนี้หลังจากเรา add dict ไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็มาเก็บไว้ใน dataset ตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วเราก็เรียกตัวนี้ show meaning of word มันก็จะแสดงให้เห็นว่าความหมายคืออะไร แต่จะจะยังไม่ได้เซฟลงไปที่ไฟล์นะครับ เพราะเราเรายังไม่ได้เขียนฟังก์ชันเซฟเดี๋ยวผมลองรันให้ดูจะได้เข้าใจลองรันปุ๊บนะครับเราเลือกอะไรดีสมมติเป็น small แล้วเราก็ add dict นะครับเราบอกคำแปล small คือเล็ก เล็กๆเราดูนะครับตรงนี้เนี่ยตรง ที บี word ตรงนี้จะยังไม่มีค่าใช่ไหมครับพอผ่านฟังก์ชันที่เราเขียนเมื่อกี้เรา enter นะครับ ตรงนี้ปิดตรงนี้ไป มันก็จะมาโชว์ตรงนี้เลยนะครับ small เล็กๆโอเคนะครับ เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนตามสีนี้ดีกว่าสวยดีนะครับแต่เนื่องจากมันมันยังไม่ได้เก็บทำอะไรให้ดูสักอันนะสมมติเติร์ดเรา add สามง่ายๆนะครับมันก็เปลี่ยนเป็นสามพอเราคลิก small ก็ยังไม่มีอะไรมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอีเวนต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำทีหลัง แต่พอจะเข้าใจฟังก์ชันที่เขียนแล้วนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันวันหลัง ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ผมสอนไป ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ที เอช ตามที่เห็นในภาพ หรือจะค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ที่ Facebook ก็ได้ ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะเข้ามาตอบนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอและรายละเอียดเกี่ยวกับการสอนทั้งหมด สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ที่เมนู Programming และโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ